พาพี่น้องที่เคารพนะครับ เรามาศึกษา พระเนื้อแร่บางไผ่บ้างนะครับ พระปิดตาแร่บางไผ่ ซึ่งก็จะถือว่าเป็นพระปิดตานะครับที่ สวยสดงดงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตนเฉพาะตัวนะพี่น้องครับ แร่บางไผ่นั้นเป็นแร่ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะพี่น้องแล้วก็ ที่เรียกว่าแร่บางไผ่ก็เพราะว่า หลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านธุดงค์มาเป็นพระเขมรนะครับ แล้วท่านก็ตามหามาเจอนะฮะที่แถวบางไผ่นะครับ ท่านก็นำแร่นั้นนะครับมา เลี้ยงนะครับเลี้ยงไว้ในโอ่งด้วยนะครับ แล้วแร่นั้นก็จะขยายตัวนะครับออกมาแล้วก็พอได้จำนวนท่านก็จะเอามา หลอมทำพระ ปิดตานะครับซึ่งพระปิดตาแต่ละองค์ของท่านนั้นจะทำทีละองค์พี่น้องจะสังเกตว่าจะไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับแต่ว่า ลายมือหรือว่าศิลปะจะไปในแนวเดียวกันหมด ยันก็จะเป็นยัน ที่เป็นชนิดนั้นเหมือนกันหมดนะฮะเช่น ข้างหลังนี่ครับเห็นไหม จะมียันเทาะนะฮะหางสะบัดขึ้นนะครับยันเทาะหางสะบัดขึ้นปั๊บเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็ ตรงเนี้ยก็จะมีนะมะพะทะนะครับ หัวใจของ ดินน้ำลมไฟนะครับนี่ครับ นะมะพะทะนะครับ เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นยันที่เป็นลักษณะเดียวกันหมดนะพี่น้องครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเนื้อแร่บางไผ่นั้น มันจะเป็นลักษณะเสี้ยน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 แบบนี้ซึ่ง ปลอมแปลงไม่ได้ยากที่จะปลอมแปลงได้ครับไม่มีทางเลยครับมันจะเป็นเสี้ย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 นแบบนี้นะครับ แล้วสนิมเนี่ยก็จะเป็นสนิม ที่มีเอกลักษณ์ก็คือจะเป็นสนิมที่เหมือนตะปู พี่น้องก็เห็นตะปูมีสนิมไหมหรือว่าเหล็ก สนิมจะเหมือนสนิมตะปูสนิมเหล็กเท่านั้นนะครับถ้าเป็นสนิมสีอื่นวางเลยมันไม่ใช่ มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆแล้วพิมพ์ของท่านก็จะมีหลายแบบอย่างนี้ก็เรียกพิมพ์เสียนตัดนี่ครับ มีหลายแบบทำทีละองค์หล่อทีละองค์เพราะฉะนั้นขนาดไม่เท่ากัน แต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเนี้ยแต่ยันอุเหมือนกันนะยันอุตวัดขึ้นเนี้ยยันม้ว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 นปั๊บขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับมีขามีมือมีปิดเนี่ยลักษณะเดียวกันหมดแต่ว่าไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวเพราะว่า มันขึ้นรูปทีละองค์ ขึ้นหุ่นเทียนทีละองค์เพราะฉะนั้นถ้ามีเหมือนกันสององค์ขึ้นไปแสดงว่าเป็นพระปลอมนะครับจะไม่เหมือนนะพี่น้องที่เคารพ อันนี้เป็นเสน่ห์เห็นไหมครับอย่างพี่น้องเห็นเนื้อโอ้โห เนื้อพระเสี้ยนอะเสี้ยน สำคัญคือเสี้ยนเรามาดูครับนี่ครับ นี่ชัดไหมพี่น้องนี่ครับ ล็อกเป้าให้ชัดๆล็อกกล้องให้ชัดๆเห็นไหมครับเห็นเสี้ยนไหมพี่น้องที่เคารพนี่เสี้ยน นี่แหละครับคือเสี้ยน อย่างนี้จะปลอมแปลงได้เลยพี่น้องที่เคารพมันไม่สามารถทำได้นะจะเอาเครื่องจักรอะไรมาทำไม่ได้ครับไม่ได้ไม่มีทางเหมือนครับ มันทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเสี้ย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 นละเอียดอยู่ในเนื้อพระนี่ครับ เนี่ยเสี้ยนชัดมากองค์นี้เสี้ยนแบบ แบบชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับแล้วก็สนิมจะเป็นสนิมตะปูเห็นไหมครับ เหมือนตะปูมันเข้าสนิมเหมือนเหล็กเข้าสนิมเห็นไหมนี่ครับ สีจะเป็นอย่างเงี้ยสีออกไปเงี้ย ต้องฟิกกล้องให้ชัดๆหน่อยขอโทษทีครับพี่น้องครับ มือต้องนิ่งจริงๆนะเพราะเราขยายแล้วฟิกกล้องเลยเป็นอย่างนี้ นี่ครับเอาละครับชัดแล้วเห็นไหม นี่ครับ นี่พี่น้องที่เคารพเห็นสนิมไหม เห็นเนื้อพระไหมเห็นสนิมเห็นเนื้อพระเห็นเสี้ยนไหมครับพี่น้องครับนี่ครับ ลักษณะของเสี้ยนลักษณะของสนิมลักษณะของเนื้อพระซึ่งถือว่าอัศจรรย์ใจมาก นี่ฮะอัศจรรย์มากเลย เห็นไหมครับ อัศจรรย์ใจมากอาจารย์นันเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ นี่คือความสวยของเสี้ยนแร่บางไผ่นะครับมีหลายพิมพ์มากนะครับไม่ได้มีพิมพ์เสียนตัดไม่ได้มีพิมพ์เยอะมากเลย แล้วแต่ละองค์นั้นทรงคุณค่ามากแล้วยากมากที่จะปลอมแปลงได้นะพี่น้องครับมันยากเหลือเกินนะพี่น้องครับ ทำไม่เหมือนอะทำไม่เหมือน เพราะเรานอกจากจะต้องทำยากในเรื่องของเสี้ยนแล้วนะฮะ มันยังยากในเรื่องของศิลปะแต่ละองค์ที่มันจะต้องไม่เหมือนกันอีกเพราะของปลอมมันไม่ได้ทำมาองค์เดียวใช่ไหมฮะมันต้องทำลายเป็นบล็อกเป็นบล็อกออกมา มันไม่ได้อีกมันจะเหมือนกันไม่ได้นะครับลายเส้นต่างๆนี่คือความงดงามความอลังการของพระปิดตา ที่ถือว่าเป็นเบญจภาคีนะพี่น้องใครสนใจองค์นี้ก็ติดต่อมาครับ สามารถแบ่งปันกันได้นะสมบัติผัดกันชมนะพี่น้องครับ